สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้แม่ไหมได้หอยขมมานะคะ 1 กิโลนิดๆนะคะ อันนี้ก็เป็นญาติแม่ไหมเขาไปหามาให้เลยนะคะนี่ ก็หามาให้ตอนเย็นแล้วฝนก็กำลังจะตกนะคะแม่ไหมก็รีบใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวเอาไปไว้ในกะละมังผักแว่นก่อนนะคะ ก็แม่ไหมก็จะต้องพักเขาไว้ตรงนี้ก่อน หรือไม่ก็อาจจะเลี้ยงไว้ตรงนี้เลย เพราะว่าเขามีดินมีผักแว่นอยู่นะ เหมาะที่จะเลี้ยงหอยขมมากๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปปล่อยหอยขมกัน นี่ก็คือกะละมังหอยขมอ่างปูนหอยขมที่แม่ไหมเลี้ยงอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมานี่มาถึงแล้วค่ะนี่น้ำเต็มเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกค่ะ น้ำก็เลยล้นกะละมังนะคะ ตรงนี้แม่ไหมปลูกผักแว่นเอาไว้เพื่อจะทำการขยายไปปลูกที่อื่นอีกนะคะ ก็เลยปลูกไว้ตรงนี้ก่อนเนี่ยแม่ไหมก็จะเทหอยขมลงในกะละมังนี้เลย แต่ว่าปัญหาก็คือถ้าฝนตกลงมาอีก น้ำต้องล้นแน่เลยนะคะแม่ไหมก็เลย เดี๋ยวเอาใบตองตรงนี้ออกก่อนนะคะ ใบตองแห้งนะคะ เดี๋ยวเขาจะไต่หนีด้วยนะคะ จริงๆหอยขมเนี่ยเขาไม่ไต่หนีนะคะ แล้วถ้าน้ำไม่ล้นจนพัดตัวเขาออกไปเนี่ยเขาก็ไม่หนีนะคะ ปัญหาน้ำจะล้นนี่แหละค่ะ ช่วงนี้ฝนตกเกือบทุกวันเลยนะคะแม่ไหมก็เลยจะต้องมาทำระดับน้ำนะคะ ให้เขาล้นอยู่เพียงเท่านี้นะคะ น้ำก็จะได้ล้นไม่มาถึงขอบนะคะ นี่แม่ไหมก็ปล่อยหอยลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าพรุ่งนี้เขาจะเป็นอย่างไร คือตอนนี้ถ้าได้หอยมาใหม่ๆเนี่ยแม่ไหมก็จะยังไม่เอาไปไว้กับเพื่อนๆของเขานะคะ เพราะว่าเขามาจากน้ำที่แตกต่างกันค่ะ เราต้องมาดูให้เขาปรับสภาพตามที่น้ำแบบที่แม่ไหมเลี้ยงนะคะ นี่แม่ไหมใช้น้ำบาดาลค่ะ ตอนเช้านี่แม่ไหมมาดูเขาแล้วนะคะเนี่ยโอ้โหสดชื่นนะคะ ดูสิคะ เพราะว่าเขาได้อยู่แบบว่าในกะละมังที่เราเหมือนจะเตรียมไว้แล้วนะคะ เตรียมแบบธรรมชาติเลยนะคะ อยู่ในนี้ จริงๆเป็นกะละมังผักแว่นนะคะแม่ไหมจะปลูกผักแว่นด้วยค่ะ ตอนนี้แม่ไหมได้น้ำเต็มร่องน้ำพอดีนะคะ เดี๋ยวจะย้ายผักแว่นไปปลูกที่นั่นด้วย โอ้ยดูสิคะเนี่ย ตัวอ้วนๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วแม่ไหมก็เดี๋ยวก็บอกให้เขาหาหอยขมมาอีกนะคะ เพราะว่าแม่ไหมจะเอาไปลงในร่องน้ำนะคะร่องน้ำใหม่ที่เราขุดแล้วตอนนี้น้ำเต็มเลยค่ะ เราก็จะลงหอยขมตรงนั้นด้วยนะคะ ลงแบบธรรมชาติกัน ตรงนี้แม่ไหมก็อาจจะเลี้ยงหอยขมอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่ากะละมังนี้ก็คือเหมาะนะคะ เลี้ยงแบบมีดินอย่างเงี้ย อัตราในการรอดของเขาเนี่ยสูงมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันจะเหมือนเป็นธรรมชาติของเขาเลย แล้วบางตัวที่แข็งแรงนะคะแม่ไหมก็อาจจะย้ายไปรวมๆกับเพื่อนๆของเขาที่เลี้ยงอยู่ในกะละมังแล้วก็อ่างปูนด้วยนะคะ เพราะว่าในกะละมังผักแว่นเนี่ยก็คือเยอะเกินค่ะ เยอะเกินนะคะแม่ไหมก็จะย้ายไปด้วย ลองเลี้ยงดูนะคะ หอยขมช่วงแรกก็เป็นการเลี้ยงเพื่อการศึกษาดูก่อนนะคะ ตอนนี้แม่ไหมก็ยังไม่ได้เก่งไม่ได้ชำนาญนะคะ เพียงแต่ว่าใจชอบค่ะ ใจชอบแล้วเราก็คือทำไปเรื่อยๆนะคะ ศึกษาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็คงจะสามารถได้หอยขมเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของแม่ไหม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ